สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ก็กลับมาพบกับครูเตยกันนะคะ วันนี้มาในรูปแบบคลิปที่เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ เด็กๆ ครูเตยเนี่ยกลัวว่าเด็กๆจะลืมหน้าของครูเตยไปแล้ว วันนี้ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ ครูเตยมีบทกลอนที่เสริมกับท่าทางในการบริหารสมองมาให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆตั้งสติและเตรียมพร้อมเลยนะคะอ่ะท่าที่หนึ่งค่ะ แตะหัวไหล่ เอวปรบมือ เอวไหล่ หัวปรบมือ หัวไหล่ เอวปรบมือ เอวไหล่ หัวปรบมือ ได้ไหมคะ งงไหม มีใครไม่ทันไหมคะ เก่งมากป.1 เก่งกันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ท่าทางได้แล้ว เราจะเริ่มใส่บทกลอนเข้าไป เดี๋ยวครูเตยจะขึ้นบทกลอนเอาไว้ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ อ่ะ 1 2 3 ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแหมาหาปลา เสือแก่มองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง ได้ไหมคะ มีใครทำไม่ทันบ้างสารภาพมาดีๆไหนใครแตะมั่วไปหมดเลยมีไหมคะ ถ้าใครที่ยังทำไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะว่าสระตัวต่อไปที่ครูเตยจะสอนในการสะกดคำเนี่ยเป็นสระตัวใด ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มาค่ะเด็กๆ และเรื่องการแจกลูกคำแบบตรึงสระในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ นั่นก็คือสระแอนั่นเองค่ะ สระแอนะลูกจะต้องวางเอาไว้แค่ข้างหน้าของพยัญชนะเท่านั้น ห้ามนำไปวางด้านบน ด้านหลังหรือด้านล่างพยัญชนะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่าถ้าเราต้องการจะอ่านสะกดคำหรืออ่านคำที่ผสมด้วยสระแอเนี่ยจะต้องมีวิธีการอ่านอย่างไรไปดูกันนะคะ อย่างที่ครูเตยเคยสอนเลยค่ะ การอ่านสะกดคำนะคะ จะต้องขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ และตามด้วยเสียงสระ หากมีตัวสะกดก็จะตามด้วยตัวสะกดและเสียงวรรณยุกต์เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ คำที่หนึ่งนะคะที่ขึ้นบนหน้าสไลด์นี้เลย นั่นก็คือ อ่านว่า ก แอ แก เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ ก แอ แก เราจะพบเห็นคำว่าแกจากคำว่า ตุ๊กแก ตุ๊กแกนะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มีรูปร่างหน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เด็กๆคนไหน ที่กลัวตุ๊กแกเหมือนกับครูเตยบ้างคะ อ๋อ คนไหนที่ไม่กลัวนี่เก่งมากๆนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า มอ แอ แม อ่านตามนะคะ มอ แอ แม เราจะเห็นคำว่าแม อยู่ในคำว่า กะละแม กะละแมนะคะ เป็นขนมค่ะ ชนิดหนึ่งที่จะกวนมีลักษณะเหนียวเหนียวหวานหวานนะคะ มีเด็กคนไหนเคยรับประทานบ้างคะ ต่อไปค่ะคำว่า ลอ แอ แล อ่านตามนะคะ ลอ แอ แล มาจากคำว่าดูแล แม่ที่ดูแลลูกนั่นเองค่ะเด็กๆคำว่าดูแลนะ ต่อไปค่ะ หอ แอ แห หอ แอ แห แหที่ชาวประมงนะคะ ใช้ในการจับปลาค่ะเด็กๆ จะใช้ในการถักที่เหมือนเป็นตะข่ายนะคะ เอาไว้จับปลานะลูก ต่อไปค่ะคำว่า บอ แอ แบ บอ แอ แบ แบนะคะ มาจากคำว่า แบมือเด็กๆลองแบมือสิคะ เราจะแบมือต่อเมื่อเราต้องการรับสิ่งของหรือแบมือขอเงินจากผู้ปกครองนั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้เราลองมาอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอ เดี๋ยวครูเตยอ่านให้ฟังหนึ่งครั้งนะคะ แก แจ แป แบ แป แข แฉ แส แห แถ แง แช แร แว แพ กาแฟ ดูแล ถือแห แบมือ ทีนี้ค่ะ ไปดูกันนะครูเตยมีรูปภาพด้านซ้าย3รูปภาพและคำอีก3คำด้านขวามือนะคะ เด็กๆลองช่วยกันโยงเส้นจับคู่ให้ครูหน่อยค่ะ รูปที่1เป็นรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ รูปตุ๊กแก จะต้องโยงกับคำไหนเอ่ย ช่วยกันนะคะ จะถูกเหมือนกับที่ครูเตยคิดเอาไว้ไหมเอ่ย ลองไปดูเฉลยกันนะคะ เก่งมากค่ะ รูปที่สองเป็นรูปอะไรเอ่ย สีแดงๆ เป็นภาชนะที่เอาไว้ใส่ดอกไม้ค่ะ เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แจกัน แจกัน และรูปที่สามค่ะ เครื่องดื่มที่ผู้ปกครองเราจะรับประทานกันในตอนเช้านะคะ นั่นก็คือ กาแฟนั่นเองค่ะ ก่อนจะจบบทเรียนกันไปนะคะ ครูเตยมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะ มาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะลูก นี่คือรูปภาพที่สื่อถึง ลักษณะการเรียนออนไลน์ของเด็กๆแต่ละคนนะคะ เราดูกันนะว่าเราเป็นเหมือนกับรูปไหน รูปที่หนึ่งค่ะ คือนั่งเรียนทั้งวันจนปวดหลัง มีใครเป็นแบบนี้บ้าง รูปที่สองนอนเรียนเลยค่ะ นอนบนเตียง นอนบนที่นอนของเรา แล้วก็เรียนไปด้วยเลย และรูปที่สามอาบน้ำแต่งตัวให้สดชื่นค่ะ แล้วลุกมานั่งเรียนหน้าจอคอมพิวเตอร์ นั่งเรียนหน้าจอโทรศัพท์ รูปที่สี่ค่ะ เรียนหนักทั้งวันจนปวดหัวไปหมด มีใครเป็นแบบนี้บ้างลูก และรูปสุดท้ายจะเรียนออนไลน์ได้ ก็จะต้องมีอาหาร มีขนมวางอยู่ข้างๆด้วย ไม่งั้นจะเรียนอย่างไม่มีความสุข มีใครตรงกับรูปภาพไหนลองมาแชร์กันนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะลูกเรื่องการแจกลูกคำแบบตรึงสระแอนะคะ ก็จบไปแล้ว ขอให้เด็กนะคะหมั่นทบทวนแล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไว้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราเจอกันนะคะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ